สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมจ๊อบ MARTINPHU ครับสำหรับในคลิปนี้นะครับผมจะแวะมารีวิวกระเป๋าของแบรนด์ Suvimol นะครับในคอลเลกชันพิเศษนะครับเป็นคอลเลกชันที่ชื่อว่า Rainbow Collection นะครับเป็นการสั่งทำสีหนังแบบพิเศษมากๆนะครับก็คือเป็นสีรุ้งนะครับคุณฝนซึ่งเป็นดีไซเนอร์ของแบรนด์เนี่ยก็อยากจะให้ลูกค้าของแบรนด์ Suvimol เนี่ยมีความรู้สึกว่าสนุกกับการใช้สีสันแบบขั้นสุดแล้วก็เชื่อว่าลูกค้าของ Suvimol เนี่ยจะมีกลุ่มที่แบบชอบสีแบบพาสเทลสีสันที่มีความแบบสดใสแล้วก็มีความละมุนนะครับก็เลยมีการ create สีออกมานะครับกว่าที่จะได้สีที่มีความสวยงามแบบที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยเป็นอะไรที่ยากมากนะครับแล้วก็ต้องผ่านกระบวนการการทดลองนะครับเพราะว่าแบรนด์เขาเนี่ยถือว่าเป็นเรียกว่าเป็นเจ้าแม่แห่งการฟอกสีเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่ามีสีที่เลือกเยอะมากที่สุดและที่สำคัญเนี่ยเป็นแบรนด์ exotic แบรนด์หนึ่งที่ผมคิดว่าเขากล้าคิดอะไรที่มีความแตกต่างแล้วก็น่าจะตอบโจทย์กับลูกค้าที่ชื่นชอบในทุกๆเฉดสีจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นในคอลเลกชันนี้นะครับเขาจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด3โทนด้วยกันนะครับอันแรกนะครับนี่จะเป็นแบบว่าแนวแบบชมพูนะครับตรงทางด้านซ้ายมือของผมถ้าเป็นโซนชมพูเนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็น New York Rainbow Color นะครับก็จะเป็นชมพูม่วงส้มนะครับชมพูม่วงส้มอันนี้อยู่ตรงซ้ายมือนะครับตรงกลางนะครับด้วยความที่หนังในคอลเลกชันนี้เนี่ยฟอกที่ญี่ปุ่นนะครับแล้วก็เขาก็ตั้งเป็น โตเกียวนะครับ Rainbow โตเกียว Rainbow เนี่ยนะครับก็จะเป็นเขียวชมพูฟ้านะครับเขียวชมพูฟ้าในลักษณะแบบนี้นะครับแล้วก็มีการเทคนิคของการเขาเรียกว่า shading สีออกมาได้แบบสวยจริงๆนะครับมีความเนียนกริบมากๆนะครับแล้วก็สีสุดท้ายนะครับก็จะเป็นสาวแบบ Parisian นะครับก็จะเป็น Paris Rainbow นะครับก็จะมาด้วยโทนสีที่เป็นเหลืองเขียวฟ้านะครับในลักษณะแบบนี้นะครับก็จะเป็นทั้งหมดแบบ3เฉดสีด้วยกันนะครับแล้วก็จะให้ความรู้สึกที่ดูแบบโอ้โหมีความแบบว่า colorful มีความละมุนนะครับมีความพาสเทลแต่เป็นอีกขั้นหนึ่งนะครับที่เรียกว่าเป็นขั้นสุด คราวนี้ผมจะเล่าให้ฟังถึงกรรมวิธีนะครับว่าเอ๊ะเขาทำหนังเหล่านี้เนี่ยได้ยังไงแล้วก็ยากขนาดไหนนะครับเริ่มต้นนะครับเขาก็จะ sourcing หนังงูที่ดีที่สุดก่อนนะครับเกรดเนี่ยก็เป็น AA บวกนะครับแล้วก็เขาจะต้องเลือกว่าหนังงูหนึ่งตัวเนี่ยนะครับจะสามารถใช้หนังเนี่ยในการทำกระเป๋าโดยที่แบบตัดต่อน้อยที่สุดเนี่ยหรือไม่ตัดต่อเลยยังไงได้บ้างเพราะฉะนั้นเพื่อนๆจะเห็นว่าในคอลเลกชันนี้นะครับก็จะได้กระเป๋าเป็นแบบว่า mini sweet box แบบนี้ได้งูแบบ1ตัวนะครับหรือว่าเป็น mini Madison แบบนี้ได้นะครับหรือว่าเป็นแบบว่าMy Lucky Heart นะครับเป็นหัวใจ ดวงใหญ่เลยแล้วก็เป็น envelope แบบนี้นะครับเขาก็ต้องมีการคำนวณในเรื่องของไซส์ของการเฉดสีมาแล้วนะครับวิธีการของเขานะครับก็คือว่าอันดับแรกจะต้องมีการย้อมสีลงไปที่หนังเนี่ยให้เป็นสีแบบ monocolor ก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เพื่อนๆเห็นจะเห็นว่าสีที่อยู่ตรงกลางเนี่ยจะเป็นสีหลักที่โรงฟอกเนี่ยเขาจะต้องฟอกสีนี้ก่อนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรากลับไปดูที่ผืนทางด้านหลังของหนังนะครับอย่างเช่นผมหยิบตัวที่เป็นตัว ปารีสให้ดูนะครับนี่ตัวนี้นะครับทางด้านหลังของหนังเนี่ยนะครับนี่จะเป็นเฉดสีที่เป็นลักษณะก็คือเป็นสีเขียวนะครับเพราะฉะนั้นอันดับแรกเนี่ยคือเขาจะฟอกสีที่เป็นสีตรงกลางก่อนถ้าผมหยิบตัวที่เป็น โทนชมพูม่วงนะครับนี่เหมือนทางด้านซ้ายแบบนี้หนังทางด้านหลังของเขาเนี่ยก็จะเป็นสีออกม่วงนะครับ เพราะฉะนั้นขั้นตอนแรกก็คือว่าเขาจะต้องฟอกสีหนังเนี่ยนะครับให้เป็นสีเดียวก่อนนะครับเพื่อที่จะเป็นฐานของการที่จะทำแบบว่า variation สีซ้ายแล้วก็ขวา งั้นแปลว่าเขาก็จะต้องมีต้นทุนในการที่จะฟอกหนังทั้งหมดนะครับแล้วก็ต้องมีการตากมีการผึ่งหนังเนี่ยให้แห้งก่อนถึงจะสามารถที่จะไปทำสีที่อยู่ทางด้านข้างให้ได้นะครับแล้วก็เทคนิคการทำสีแบบนี้เนี่ยเป็นความลับนะครับว่าจะทำยังไงให้สีเนี่ยมีความสวยงามแล้วก็มีความละมุนมากที่สุด ความยากเนี่ยคือการเอาคู่สีนะครับเนี่ยที่แตกต่างกันนะครับแล้วก็ค่อยๆทำให้สีเนี่ยครับมีความเนียนกริบแบบในลักษณะแบบนี้นะครับเพื่อนๆจะเห็นว่าสีเขาเนี่ยจะมีความแบบต่อเนื่องมากๆนะครับ ทุกๆใบเลยนะครับ เนี่ย texture ของสีเนี่ยคือจะแบบเกลี่ยสวยมากนะครับ ถึงแม้ว่าจะใช้ถึง3สีเนี่ยที่อยู่ในใบเดียวนะครับ แล้วก็ยังรักษา texture ของความเป็นหนังงู exotic เนี่ยได้เป็นอย่างดีเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เหมือนกับการต้องทำสีถึง 1 2 และ 3 รอบนะครับแล้วก็จะต้องรอให้สีเนี่ยแห้งสนิทก่อนนะครับถึงจะสามารถที่จะออกมาเป็นชิ้นงานได้นะครับเพราะฉะนั้นกว่าจะได้หนังในแต่ละล็อตเนี่ยอย่างล็อตนี้นะครับเขาก็ใช้เวลาในการรอนะครับ6 เดือนนะครับ6 เดือนนะครับแล้วก็สั่งมาจากญี่ปุ่นแล้วเขาก็จะมีการตัดตัวอย่างของหนังเนี่ยมาให้คุณฝนนะครับซึ่งเป็นดีไซเนอร์ของแบรนด์เนี่ยได้ตรวจพิสูจว่าเอ๊ะสีที่ต้องการเนี่ยคือตรงกันหรือเปล่านะครับแล้วก็คุณภาพเนี่ยเป็นยังไงนะครับเพราะฉะนั้นกว่าที่จะได้หนังมาเนี่ยผมว่าก็ยากมากแล้วนะครับอันนี้เป็น key หลักของ Suvimol นะครับการที่แบรนด์เขาจะสามารถกับสู้แบรนด์อื่นๆได้เนี่ยหนึ่งเลยคือเขาต้อง sourcing หนังที่ดีที่สุดเขาต้องมีเทคนิคการฟอกสีในแบบเฉพาะของเขาเขาต้องกล้าที่จะเล่นสีของเขาและที่สำคัญคือเขาต้องมีเทคนิคในแบบที่แบรนด์อื่นที่ไม่ได้เป็น real player ในวงการนี้ไม่กล้าที่จะทำเพราะฉะนั้นการที่เขากล้าที่จะทำเนี่ยมันทำให้เขาเนี่ยมีความแตกต่างและแน่นอนว่าลูกค้าของ Suvimol ที่ถือกระเป๋าเหล่านี้ก็จะมีความภาคภูมิใจครับว่าโอ้โห กว่าจะได้สีมันแต่ละสีเนี่ยยากเหลือเกิน ต้องทดลองแล้วทดลองอีกจนกว่าจะได้ส่วนผสมที่สวยงาม แล้วก็ perfect ที่สุดเพื่อที่จะมาตัดเป็นกระเป๋าให้กับลูกค้าทุกคนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมีทั้งหมด 3 สี แล้วแต่ว่าลูกค้าของแบรนด์เนี่ยจะชื่นชอบหรือว่าจะเลือกสีไหนนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะรีวิวให้ดูถึงกระเป๋าใบแรกนะครับ นี่เป็นใบเล็กจิ๋วนะครับ Baby Mail to Me นะครับ การวางสีก็แบบน่ารักมากๆนะครับ แน่นอนว่าเขาใส่ใจรายละเอียดมากๆนะครับ เป็นการ combine สีที่แบบน่ารักมากครับ เห็นไหมฮะ ตรงนี้ก็เป็นสีหนึ่ง ตรงนี้ก็เป็นอีกสีหนึ่งนะครับ ยาแนวก็มีการผสมสีมา Suvimolเนี่ยไม่มีปัญหาเรื่องของยาแนวนะครับ ยาแนวเนี่ยแข็งแรงทนทานนะครับ ใช้งานได้จริงนะครับ นี่ใบนี้นะครับ ราคาเปิดตัวอยู่ที่ 8,490 บาทนะครับ นี่ราคาไม่ถึงหลักหมื่นนะครับ Baby Mail to Me ถ้าเป็นใบที่ขยับขึ้นมานะครับ เป็นใบหัวใจนะครับ อันนี้ก็น่ารักมากนะครับ ถือไปงานได้ เดี๋ยวผมขอแทรกภาพเป็นภาพของคุณรุ่งนะครับ นี่เวลาคุณรุ่งถือไปงานนะครับ ใบนี้ถือไปงานแต่งงานได้เลยนะครับ น่ารักสีสันฟุ้งฟิ้งนะครับ ใบนี้จะอยู่ที่ราคา 8,890 บาทนะครับ นี่ สวยมากนะครับ นี่ก็อยู่ในราคาประมาณแบบ 8,000 กว่าบาท 2 ใบนี้นะครับ เป็นอะไรที่คุ้มค่ามากนะครับ จะว่าคุ้มค่าขนาดไหน ปกติเวลาที่เราไปซื้อ card holder ของแบรนด์ต่างๆนะผมว่าราคา 7-8,000 เนี่ย เป็นราคาที่เพื่อนๆจะได้แค่ card holder แต่เนี่ยครับเพื่อนๆได้เป็นหนัง exotic ก็คือเป็นหนังงูไม่ได้เป็นหนังวัวนะครับซับข้างในเนี่ยเป็นหนังวัวอย่างดีนะครับ แล้วก็มีสแตมป์โลโก้ Suvimol แล้วก็อะไหล่ทั้งหมดเนี่ยเป็นอะไหล่ที่ดีมากนะครับ อันไหนที่เป็น สีเงินเงินแบบนี้เขาก็มีการชุบที่เรียกว่าโรเดียมนะครับทำให้มีความวิ้งขั้นสุดนะครับ ไม่ลอกไม่หมองไม่ดำนะครับ แล้วก็เป็นแม่เหล็กนะครับแบบนี้ แล้วก็มีสายทางด้านในมาด้วยนะครับ สายเนี่ยผมเองสามารถที่จะสะพายได้นะครับ เพื่อนๆลองคิดดูแล้วกันว่า เราไปซื้อ card holder แบบเล็กๆ ธรรมดาเนี่ยนะครับก็ 7-8 พันแล้ว หรือใครที่เคยตัดสายนาฬิกานะครับจะรู้ว่าสายนาฬิกาที่เป็นหนัง exotic เนี่ยผมว่ามีราคาตั้งแต่แบบ 3,000 4,000 5,000 6,000 ไปจนถึง 8,000 นะครับแล้วเพื่อนๆลองดูนะครับ ผมจะลองขดสายสะพายของ Baby Mail เนี่ย ที่ข้อมือของผมเนี่ยให้เพื่อนๆดูนะครับ เนี่ยตัดสายนาฬิกาได้แบบกี่เรือนนะฮะ แค่เฉพาะสาย cross body เขาเนี่ยเห็นไหมฮะเอามารวมกันเนี่ยเป็นมูลค่าหนังเท่าไหร่นะครับบวกกับสายตรงนี้อีกนะครับบวกกับหนังตรงนี้อีก บวกกับเทคนิคของการฟอก บวกกับการรอคอยอันนานแสนนานกว่าจะได้หนังมานะครับกว่าที่จะคิดกว่าที่จะบิวแบรนด์นะครับโอ้โห ในราคาประมาณ 8,000 กว่าบาท ผมเลยมองว่าใบนี้เป็นราคาที่สมเหตุสมผลมากนะครับ ไม่ได้เป็นราคาที่แพงเลยนะครับสำหรับหนัง exotic แล้วก็มีกระบวนการการผลิตที่ยากนะครับ อันนี้เป็นมุมมองของผมนะครับ ไม่ได้ว่าจะมาเชียร์แบรนด์แต่อย่างใด แต่ว่า ผมคิดว่าเพื่อนๆเนี่ยที่เล่นกระเป๋าหนัง exotic หรือว่าเล่นแบรนด์เนมเนี่ยก็น่าจะมีความรู้ทางด้านนี้อยู่แล้วนะครับเนี่ยครับแค่เฉพาะไอ้ตัวสาย cross body ตรงนี้ครับเป็นต้นทุนมหาศาลมาก เพราะใช้หนังที่เยอะแต่คนไม่รู้นะครับแล้วก็ตัวอะไหล่ต่างๆเนี่ยก็ใช้เยอะมากนะครับมี 1 มี 2 นะครับ มี 3 มี 4 มี 5 มี 6 มีอะไหล่ถึง 6 part ในราคา 8,000 กว่าบาท คุ้มมากครับ 8,000 กว่าบาท 2 ใบนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆเนี่ยเลือกได้เลยนะครับ คราวนี้ครับขยับมาอีก 1 ใบที่น่าสนใจนะครับเป็น envelope นะครับรุ่นนี้ก็เป็นการต่อยอดนะครับจาก Baby Mail to Me นะครับก็ขยายให้มีขนาดที่ใหญ่ขึ้นนะครับแล้วก็ถือเป็นคลัชได้เป็น belt bag ได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะแบบ เรียกว่า cross body ได้หรือว่าขึ้นไหล่ได้นะครับใบนี้ก็จะมีสายมาด้วยเช่นเดียวกันนะครับสายอันนี้ก็เรียกว่าเป็นโอ้โหต้องยาวมากๆเพราะว่าสามารถที่จะคาดเป็นเข็มขัดได้เลยนะครับเนี่ยสายเขาก็จะยาวกว่านะครับแล้วก็พันได้แบบเยอะมากหลายรอบนะครับผมพันให้เพื่อนๆดูนะครับเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยจะเห็นแค่เฉพาะตัวกระเป๋าแต่ว่าจะไม่ได้คิดในเรื่องของต้นทุนของสายที่เขาต้องใช้นะครับเนี่ย ก็จะมีความหนามากกว่าพอพันเป็นข้อมือแบบนี้เพื่อนๆจะเห็นว่าเขาต้องใช้หนังที่เยอะกว่านะครับแล้วก็ตัวนี้สามารถที่จะ adjust ได้ง่ายนะครับโดยที่สามารถจะใช้ตัว buckle ตัวนี้ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถที่จะสะพายขึ้นไหล่ก็ได้ cross body ก็ได้นะครับแล้วก็คาดเอวก็ได้นะครับ envelope เนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่ผมแบบชอบมากใครที่มี baby mail to me ไปแล้วเนี่ยผมว่าใบนี้เป็นใบต่อไปนะครับสามารถใส่โทรศัพท์มือถือได้ทุกรุ่นครับ จุของได้เยอะใช้งานได้ง่ายนะครับใบนี้อยู่ที่ 20,000 กับอีก 900 บาทนะครับ 20,000 กับอีก 900 บาทสำหรับหนังงูสี Limited Edition นะครับที่เป็น Rainbow Collection นะครับ สำหรับใบต่อไปนะครับไม่พูดถึงไม่ได้นะครับเป็นใบในตำนานของแบรนด์ Suvimol นั่นก็คือ Mini Sweet Box นะครับนี่ เห็นไหมครับ หนังงูทั้งผืนนะครับ แบบโชว์ texture นะครับเต็มที่นะครับสวยทุกด้านนะครับ นี่ ด้านล่างนะครับกระเป๋าแพงๆเนี่ยจะต้องมี feet นะครับแล้วก็มีสายสะพายมาด้วยนะครับแต่ว่าจะเป็นสายแบบลักษณะก็คือเป็น shoulder นะครับแล้วก็ทางด้านในอย่างเงี้ยนะครับนี่ ก็จะมีช่องหนึ่งใส่โทรศัพท์มือถือนะครับช่องหนึ่งใส่ card บัตรต่างๆนะครับซับในทางด้านในเนี่ยจะเป็นหนังวัวนะครับเพื่อให้สะดวกต่อการใช้งานจริงๆนะครับอย่างของ Suvimol นะครับเวลาที่เขา create อะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับสำคัญที่สุดนะครับก็คือต้องใช้งานได้จริงคุ้มค่ากับการที่ลูกค้าลงทุนนะครับอย่างใบนี้นะครับอยู่ที่ราคา 37,900 บาทนะครับ แล้วก็จะมีเป็นสาย strap มาให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมหยิบสายมาให้เพื่อนๆดูนี่นะครับ นี่ก็จะเป็นสายลักษณะแบบนี้ เราสามารถที่จะคล้องติดแล้วก็ขึ้นไหล่ได้นะครับ นี่เป็นอะไรที่สะดวกสบายต่อการใช้งานมากๆนะครับ ถ้าถามว่าทั้งหมดเนี่ยคุณแม่ผมเนี่ยจะชอบเป็นใบไหนนะครับ คุณแม่และคุณป้าผมเนี่ยต้องถือเป็นแบบ sweet box อย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็จุเยอะมากนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเอาโทรศัพท์มือถือนะครับผมอาจจะใส่ไว้ในใบนี้ ใส่ให้เพื่อนๆดูนะครับ คือใครที่ต้องการแบบว่ากระเป๋าที่แบบจุเยอะครับ ต้องเป็นใบนี้นะครับ ใช้งานได้จริงจุเยอะมากครับ เนี่ยเขาก็จะมีช่องตรงนี้เพื่อนๆสามารถจะล็อกโทรศัพท์มือถือไว้ได้ง่ายมากแบบนี้นะครับ แล้วก็เหลือพื้นที่แบบข้างในแบบเต็มที่นะครับ แบบนี้เลยนะครับนี่ แล้วไซส์เนี่ยก็คือกำลังดีมากนะครับ ใส่มือถือได้นะครับ ใช้งานได้จริง เป็นคลาสสิกจริงๆ เป็น timeless จริงๆ ใช้กลางวันกลางคืนได้นะครับสำหรับใบที่อีกใบหนึ่งนะครับนี่มาในราคา 39,900 นะครับ เป็น My Lucky Heart นะครับ ใบนี้จะเป็นหัวใจแบบดวงใหญ่มากๆนะครับนี่ แล้วก็สามารถที่จะถือเป็นคลัชก็ได้นะครับนี่ เปิดมาให้ดูนะครับ สามารถใส่โทรศัพท์มือถือได้เช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวผมจะลองใส่เพื่อนๆดูนะครับ จริงๆเนี่ยสามารถที่จะใส่ได้เลยแบบนี้ใส่ของได้เยอะนะครับ แล้วก็ไม่หล่นนะครับนี่ก็จะเป็นลักษณะประมาณแบบนี้นะครับ สำหรับ Lucky Heart นะครับ น่ารักมากครับ เป็นใบใหญ่เลยสำหรับคนที่ชอบแบบความเป็นหัวใจจริงๆนะครับ แล้วก็ชอบความแบบไม่เหมือนคนอื่นนะครับ ถือไปงานแต่งงานไปงานอีเวนต์นะครับ ไปงานกลางคืนหรือว่าจะใช้เป็น everyday ก็ได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับ นี่ ซิปเนี่ยก็ลื่นมากๆนะครับ แล้วก็ถือเป็นคลัชแบบนี้ ได้นะครับ แล้วเขาก็จะมีสายสะพายมาให้ด้วยนะครับ สายสะพายของรุ่น Lucky Heart เนี่ยนะครับ จะเป็นสายสะพายแบบพิเศษนะครับ จะไม่เหมือนกับใบอื่นๆ นี่ จะแบบ มาแบบใหญ่แข็งแรงนะครับ แล้วก็จะมีอะไหล่นะฮะใส่สายเนี่ยก็ยาวนะครับ แล้วก็สามารถที่จะแบบปรับได้ จะมีลักษณะคือเป็น belt มาเลยนะครับ เป็นอะไรที่แบบ จัดเต็มมากๆนะครับ แล้วก็สำหรับใบที่ผมเนี่ยชื่นชอบนะครับ เป็นลูกรักสำหรับ MARTINPHU เลยนะครับ ก็คือ Mini Madison นะครับ นี่ ต้องบอกว่าน่ารักมากครับ นี่สีสันแบบ วิ้งมากของจริงคือสวยมาก ผมพยายามจะต้องแบบจัดแสงนะครับ เพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยได้เห็นแสงที่แบบจริงๆความเขาเรียกว่าสีที่ตรงนะครับ เนี่ยน่ารักมากนะครับ ทุกจุดเนี่ยสวยเหมือนกันหมดนะครับเห็นไหมฮะเวลาที่เราถือมุมนี้ก็สวย ถือมุมนี้ก็สวยนะครับ เนี่ย
แล้วใบนี้ถือว่าราคาดีมากๆนะครับอยู่ที่ 39,900 บาทนะครับ ถือว่าเป็นราคาที่แบบคุ้มค่ามากนะครับสำหรับ 30,000 ปลายๆนะครับใบนี้
และได้ทรงที่มีความเป็นคลาสสิกอะไหล่ดีหนังดีแบรนด์ดีมี story มีเรื่องราวมีที่มาและมีที่ไปนะครับแล้วก็ทุกอย่างเนี่ย real และจริงนะครับเปิดให้ดูทางด้านในนะครับนี่อันนี้ก็จะเป็น signature ของเขานะครับเวลาที่เปิดเนี่ยก็จะเห็นแถบแบบนี้รู้เลยว่าเป็นของ Suvimol อย่างแน่นอนนะครับก็จะมีช่องใส่แล้วก็จะมี plate เป็นโลโก้ของ Suvimol อยู่นะครับเดี๋ยวผมจะลองใส่โทรศัพท์มือถือให้เพื่อนๆดูนะครับ เนี่ยใบนี้น่ารักมากครับจุของได้เยอะใช้งานได้จริงแล้วก็สามารถใช้ได้ตั้งแต่กับกลางวันไปจนถึงกลางคืนครับถือไปงานอีเวนต์ได้เลยถือไปงานแต่งงานได้เลยครับใบเดียวจบนะครับ เป็นใบที่เป็นแบบมินิเมดิสันนะครับ น่ารักจริงๆนะครับแล้วเขาก็มากับสายสะพายด้วยเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าจะเป็นสายสะพายที่มีความยาวแบบ ขึ้นไหล่นะครับนี่ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ยาวนะครับแล้วก็ strap อย่างนี้ลงไปนะครับ สวยงามมากนะครับตรง D-ring ของเขานะครับอย่างที่เคยบอกไปว่าอันไหนก็แล้วแต่ที่เพื่อนๆเห็นเป็นทองก็คือเป็นทองคำจริงๆที่เอามาชุบอันไหนที่เป็นเงินเนี่ยก็คือเป็น white rhodium นะครับที่เขามีการชุบป้องกันแล้วก็สั่งทำพิเศษนะครับทำให้มีความวิ้งไม่หมองนะครับแล้วก็ตรงเนี้ยนะครับสามารถที่จะเคลื่อนไหวได้นะครับนี่ทำให้เวลาที่เราสะพายเนี่ยก็มีความรู้สึกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็อะไหล่ตรงนี้ก็จะเป็น buckle ของเขาแล้วก็มีการสลักคำว่า Suvimol นะครับ ใบนี้เป็นใบหนึ่งที่ผมแบบชอบมากนะครับด้วยสัดส่วนของกระเป๋านะครับถึงแม้ว่าทุกๆแบรนด์เนี่ยจะมีกระเป๋าในลักษณะทรงคล้ายๆแบบนี้ครับแต่ของ Suvimol เนี่ยก็จะมี way ของเขาเองนะครับในการออกแบบแล้วก็จะมีสูตรของเขาเองว่าเขาจะใช้หูจับเท่าไหร่เวลาหูจับถึงแม้เป็นใบเล็กเนี่ยผมมือผู้ชายนะครับถือแล้วสบายมากนะครับ หูจับเนี่ยถือแล้วสบายมากนะครับ นี่ ว่าเขาต้องมีการคำนวณทั้งหมดครับเหมือนการออกแบบสถาปัตยกรรมเลยครับว่าแม่เหล็กจะต้องน้ำหนักพลังแม่เหล็กในการดูดเท่าไหร่ถือเท่าไหร่แล้วก็การล็อกของกระเป๋าเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับเวลาที่ถือไปนะครับไม่ใช่ว่าเอ๊ะเราใส่ของไปปุ๊บแล้วกระเป๋าเนี่ยไม่อยู่ทรงหรือว่าของเนี่ยเปิดหล่นออกมานะครับ เพราะพลังแม่เหล็กแล้วก็โครงสร้างของกระเป๋าเนี่ยมีความสำคัญต่อการออกแบบมากนะครับการดีไซน์ที่ดูแบบเรียบง่ายต่างๆเนี่ยเขามีความลับซ่อนอยู่ในทุกจุดนะครับกว่าที่เขาจะออกแบบกระเป๋าที่เป็นรุ่นคลาสสิกมาได้นะครับ นี่แล้วก็ใช้งานได้จริงนะครับ น่ารักนะครับในคอลเลกชันนี้ก็มีความแบบฟรุ้งฟริ้งนะครับมีความแบบว่าเป็น mermaid นะครับเป็นมัชเมลโล่มีความเป็นแบบยูนิคอร์นนะครับในมุมมองของผมนะก็แบบน่ารักจริงๆคอลเลกชันนี้คิดว่าสาวๆที่ชื่นชอบแนวนี้เนี่ยน่าที่จะมีไว้ครอบครองนะครับ มาสรุปท้ายคลิปนะครับในมุมมองของผมนะครับก็เป็นอีกคอลเลกชันสีหนึ่งนะครับที่น่าเก็บสำหรับคนที่ชื่นชอบสีในลักษณะแบบนี้นะครับสิ่งแรกที่ผมได้เห็นเลยก็คือว่า Suvimol มีความตั้งใจ ในการผลิตงานนะครับทุกอย่างของเขาเนี่ยต้องมีที่มาที่ไปและต้อง real ในเมื่อเขาจะสร้างแบรนด์ให้เป็นแบรนด์ exotic นะครับเป็นแบรนด์ luxury นะครับที่แบบมีมาตรฐาน เพราะฉะนั้นหนังทั้งหมดเขาก็ต้อง sourcing เองแล้วเขาก็ต้องมีเทคนิคในการฟอกสีเองเขาลงทุนกับเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยเยอะมากเพื่อสร้างความพิเศษให้กับลูกค้านะครับจะเป็น Luxury ได้เนี่ยก็ต้องจริงแบบนี้นะครับไม่ใช่ว่าเอ้ยมีพ่อค้าหนังคนกลางนะครับมาแล้วก็เสนอหนังมาให้จากอิตาลีแล้วก็จิ้ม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 แล้วก็จบแบบนั้นนะผมว่ามันง่ายไปสำหรับการที่จะกลายเป็นแบรนด์ที่โด่งดังและประสบความสำเร็จ แต่กว่าที่เขาจะได้แบบนี้มาเนี่ยเขาต้องมีสูตรลับเฉพาะของเขาต้องมีการทดลองของเขาต้องมีกระบวนการของเขาว่าเขาจะทำยังไงเขาถึงจะได้ raw material คือหนังในแบบที่เฉพาะและพิเศษของเขานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในเมื่อเขาขายหนังที่เป็น exotic เขาก็ต้องมีวิธีการฟอกที่แบบ exclusive กว่าแบรนด์อื่นๆนะครับอันนี้คือข้อแรก ข้อที่2นะครับเพื่อนๆจะเห็นว่าราคาของกระเป๋าทั้งหมดเนี่ยเป็นราคาที่มีความสมเหตุสมผลมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นคำนวณในเรื่องของต้นทุนของหนังนะครับการตัดเย็บปริมาณหนังเทคนิคการเย็บนะครับรวมถึง branding นะครับที่กว่าจะสร้างแบรนด์มาได้นะครับให้ประสบความสำเร็จจนเป็นที่โด่งดังไปทั่วโลกนะครับไม่ว่าจะเป็นดารานะครับเป็นเซเลบริตี้ทั้งไทยทั้งต่างประเทศเนี่ยก็ล้วนแล้วแต่ใช้กระเป๋าของแบรนด์ Suvimol ทั้งนั้นนะครับคุณอ้ำพัชราภาเนี่ยก็มีเป็นใบนี้นะครับเป็นไซส์นี้เลยนะครับแล้วก็มีดาราอีกหลายๆท่านนะครับมีมูลค่าแบรนด์ที่เพิ่มสูงขึ้นนะครับ ในทุกๆปีนะครับข้อที่3นะครับเขาเป็นแบรนด์ที่เรียกว่ามีโรงงานการตัดเย็บแบบ in-house เป็นของเขาเองหลายๆแบรนด์เนี่ยนะครับก็จะไปจ้างช่างที่อื่นให้เป็นคนผลิตกระเป๋าให้แต่เขาเนี่ยลงทุนที่จะสร้างโรงงานของเขาเองเลยนะครับเพื่อที่จะผลิตกระเป๋าของเขานะครับเพื่อที่จะดูแลลูกค้าของเขาอย่างแท้จริงเพราะฉะนั้นทั้งหมดเนี่ยผมว่าเป็นอะไรที่ เป็นความภาคภูมิใจของคนไทยนะครับหรือหลายๆท่านที่มีโอกาสได้ครอบครองกระเป๋าของแบรนด์ Suvimol นะว่าเฮ้ยประเทศไทยของเรานะก็มีแบรนด์อีกหนึ่งแบรนด์ที่ทำหนังมาได้เลเวลขนาดนี้นะครับแล้วก็ไม่เหมือนกับแบรนด์อื่นๆในท้องตลาดนะครับแล้วก็กระเป๋าทั้งหมดเนี่ยใช้งานได้จริงนะครับเขาไม่ได้วิ่งตามแฟชั่นขนาดที่แบบเอ้ยเทรนด์แบบนั้นมาเขาต้องมีนะครับแต่ว่าเขาเลือกที่จะ มี way ของตัวเอง มีทิศทางของตัวเอง มีสไตล์ มี character ของตัวเองนะครับ แล้วก็มีความ timeless อย่างกระเป๋าที่เป็นแบบว่า mini sweet box แบบนี้นะครับ ผมว่าคนอายุ 20 ก็ใช้ได้นะครับ สาวๆวัยรุ่นก็ใช้ได้ และคุณแม่ผมก็ต้องใช้ได้ แต่อาจจะเลือกเป็นสีที่แบบสุภาพเรียบร้อย หรืออาจจะเลือกเป็นหนังที่มี character ที่คุณแม่ผมชอบนะครับ อย่างถ้าเป็นคุณยูกะลูกค้าผมก็คงชอบเป็นรุ่นนี้อย่างเงี้ยฮะ ใบเดียวจุของได้เยอะ จบครับ ถืองานกลางวันงานกลางคืนนะครับ แล้วก็สะพายได้นะครับ มีความหรูหรา แล้วก็กระเป๋าเนี่ยตั้งตรงสวยงามตามสไตล์ของ Suvimol นะครับ ที่มีความเป็นคุณหนูคุณนายนะครับ ตามแบบฉบับของเขานะครับ เพราะทั้งหมดเนี่ยเป็นความตั้งใจ เพราะฉะนั้นผมก็อยากจะนำเสนอเรื่องราวแบบดีๆแบบนี้นะครับ ให้กับเพื่อนๆนะครับใน ช่อง MARTINPHU หรือว่าแฟนคลับของแบรนด์ Suvimol หรือให้คนไทยทุกคนได้มีโอกาสเห็นว่าเฮ้ยแบรนด์หนึ่งของประเทศไทยเนี่ยก็มีความตั้งใจแล้วก็มีความเจ๋งอยู่นะ เพียงแต่ว่าอาจจะไม่มีคนมาเล่า หรือไม่มีคนมาพูดถึงว่าที่มาที่ไปของเขาเนี่ยมีความเป็นมายังไงนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นในคอลเลกชันที่ชื่อว่า Rainbow Collection นะครับ วันนี้ผมจ๊อบ MARTINPHU ลาไปก่อน แล้วเราพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ